ที่นี่วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นพระเจดีย์นะคะ กุฏิหลวงพ่อสาราล้อห้าโรงทานเรือนแม่กะหลงและมีอีกมากมายเลยค่ะทางด้านในวัดแล้วก็มีที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะ ส่วนในเจดีย์นะคะก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ชั้นแรกจะมีหลวงพ่อเพชรแล้วก็หลวงพ่อดำนะคะ ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะมีหลวงพ่อจรัญแล้วก็เป็นเกี่ยวกับนิทรรศการเกี่ยวกับหลวงพ่อค่ะ แล้วก็ชั้นที่ 3 จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็ถ้าทุกคนมีเวลาว่างก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะคะ แล้วก็อยากฝากให้นำร่มมาด้วยแล้วก็ใส่รองเท้าแตะมานะคะ เพราะว่า หน้าฝนก็จะทำให้ฝนตก เราไม่รู้ว่าฝนจะเป็นยังไงก็ขอให้พกมาค่ะขอบคุณค่ะ
น้องมาช่วยวัดนานหรือยังคะ
อ๋อหลวงตาท่านเพิ่งเมตตาให้มาช่วยงานค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
กี่อาทิตย์นะ
2 อาทิตย์ค่ะใช่
2 อาทิตย์แล้วอ๋อสนุกมีความสุขดีนะคะ
ใช่ค่ะ มีความสุขดีแล้วก็
อ๋อ ชอบอยู่วัด
ชอบอยู่วัดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวให้พาขึ้นลิฟต์อะไรอย่างนี้ก็พาแนะนำได้เลยค่ะ ถ้าใครมาก็สามารถมาถามหาหนูได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะพาเที่ยวได้ค่ะ
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อข้าวหอมค่ะ
อ๋อเด็กหญิงข้าวหอม
ใช่
เรียนอยู่ที่สิงห์บุรีเหรอคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนหลวงพ่อค่ะ โรงเรียนวัดอัมพวันค่ะ ใช
อ๋อเรียนโรงเรียน่วัดอัมพวัน
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็หนูอยู่วันไหนบ้างจ๊ะ
ก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็เลิกเรียนค่ะ ประมาณ4 โมงเย็นของวันธรรมดาเนี่ยก็จะเจอหนูแล้วค่ะ
อ๋อเออวัดปิดกี่โมงคะ
ใช่ ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ ก็จะเปิด8โมงเช้าแล้วก็ปิด5โมงเย็นค่ะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด8โมงเช้าแล้วก็ปิด6โมงเย็นค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคนเยอะไหมคะคนมาทำบุญกันเยอะไหมอืม
ใช่ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ มีถามถึงด้านในด้วยว่าย้ายมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ถามรายละเอียดได้เลยค่ะ
อืมอ๋ออันนี้เปิดมานานหรือยังคะที่ใหม่
อันนี้เพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่ 25 มกราคมต้นปีนี้เองค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดไม่นานนี่เองอืมน้องก็มาดูแล
ใช่
น่ารักมากเลยน้องก็ดูแล ดีมากเลย <laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่เป็นวัดอัมพวันนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีนะคะ ที่วัดก็จะมีพระเจดีย์ธรรมสิงหาบุราจารย์จริยานุสรณ์นะคะ แล้วก็จะเป็นเรือนแม่กาหลง กุฏิหลวงพ่อสาราล้อห้าค่ะ แล้วก็มีหลากหลายที่เลย ก็ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยก็ควรพกร่มแล้วก็ใส่เป็นรองเท้าแตะมา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่อเด็กหญิงอนันตยาไพรมุ้ยนะคะกำลังศึกษาเรียนอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะโรงเรียนวัดอัมพวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมนะคะ วันนี้หนูมาช่วยวัดค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมาช่วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีวันหยุดนะคะจะเลิกค่ะ แล้วก็จะเป็น เลิกเรียนค่ะ ก็คือวันธรรมดาเนี่ย ประมาณ4 โมงเย็นเนี่ยจะเจอหนูแล้วค่ะ
หนูเก่งมากเลยจิตอาสามากเลยค่ะแล้วก็จะถามว่าหนูอายุเท่าไหร่ละคะ
ค่ะ อายุ 12 ปีแล้วค่ะ
อื
ใช่
ม บ้านอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ บ้านอยู่แถวๆตัววัดค่ะ แล้วก็หลวงตาท่านเมตตาให้มาช่วยงานที่นี่ค่ะ
อ๋อ ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
สาธุบุญนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุมากค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ